ฟาดเรียบบ่วงวิมาลาตอนจบเรตติ้งสูงปรี๊ดติดเทรนด์อันดับ สาม ของประเทศ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องบ่วงวิมาลา ละครโทรทัศน์ไทยแนวดราม่าภาคต่อจากโซเวรี บทประพันธ์ของนารา บทโทรทัศน์โดยพิไลลาภ ผลิตโดยบริษัทนีโน่บราเธอร์จำกัด นำแสดงโดยมิกทองระยะ เปรี้ยวทัศนียาการสมนุช ปูเป้เกษรินน้อยพึ่ง กำกับการแสดงโดย สุพนาครุฑนาคสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนจบ อี พี ที่ สิบเจ็ด โดยบ่วงวิมาลาสามารถคว้าเรตติ้งตอนจบอวสานไปได้ทั้งหมด สี่จุดแปด พร้อมติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยอันดับ สาม บอกเลยว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง เจ็ด ที่ได้เรตติ้งตอนจบที่สูงปรี๊ดแถมกระแสในทวิตเตอร์ยังปังมาก โดยมุกดาหนึ่งในนางเอกของเรื่องได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมระบุว่าละครจบแล้วมุกดีใจมากๆ ที่มีส่วนร่วมได้ในละครเรื่องบ่วงวิมาลา ขอบคุณผู้ใหญ่ช่อง เจ็ด at ซี เอช เจ็ด เอช ดี underscore drama society บริษัท at nino brother underscore official at หนิงปณิตา พี่ต่อ at ต่อเทพ หนึ่งเก้าหกสาม พี่ๆนักแสดงทีมงานทุกๆคน รวมถึงแฟนคลับทุกๆคนที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด ขอบคุณมากๆนะคะ แฮชแท็ก บ่วงวิมาลา แฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society